อาจารย์ครับเอ่อ เคยทราบแล้วว่าศาสนาเนี่ยฮะอาจารย์ห้ามย้อมผมดำแล้วศาสนาอนุญาตให้ย้อมเคราเป็นสีดำ ได้หรือไม่ครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมใช่ครับ
ผมนี่ห้ามแล้วเคราล่ะอาจารย์อืม
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัด
ครับ
ส่วนพี่น้องสอบถามมานะครับว่า ตามที่หลักการศาสนาได้มีบัญญัติห้ามไม่ให้ผู้ชายเนี่ยย้อมผม
อืม ย้อมผม
เป็นสีดำนะครับแล้วก็เอาละย้อมเป็นสีนู้นสีนี้ได้แต่ถ้าจะย้อมเคราหรือย้อมอะไรแบบเนี้ย
เคราอืมครับ
นะครับจะเป็นสีดำได้ไหมไม่ไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาต
อืมเหมือนกัน
เพราะว่าโดยปกติแล้ว
อืม
เส้นผมนะครับเส้นขนต่างๆเนี่ย มันก็จะเรียกว่าจะ ตามอายุนะมันก็จะขาวพร้อมกันจะอะไรพร้อมกัน พี่น้องก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง นะครับเพราะว่าไอ้การไปย้อมย้อมผมด้วยสีอื่นเนี่ย คนที่เขาเห็นเขารู้ว่ามันไม่ใช่ผมจริง
ครับ
มันเป็นผมย้อม
อืม
นะครับแต่ว่าเราย้อมสีดำเนี่ยคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันยังผมจริงอยู่หรือเปล่า นะมันเป็นการหลอกเขาเด่นหลอกเขาอะนะแต่พอเราไปย้อมย้อมเป็นสีส้มย้อมเป็นสีน้ำตาลเนี่ยคนเขารู้นี่มันไม่ใช่ผมจริงแล้วเพราะผมจริงมันไม่ได้สีนี้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงเราก็รู้ว่าเราย้อม
อืม อืม ครับ
นะครับแต่พอเป็นสีดำปุ๊บเนี่ย มันโอกาสในการที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดได้โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมันมียายาเคลือบเส้นสีผมนะยาย้อมผมยาปรับสภาพผมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันดูแล้วเหมือนกับผม หนุ่มๆเลย
อืม
ดังนั้นในในข้อบัญญัติศาสนาเนี่ยเขาห้ามนะครับเขาห้ามในการที่จะย้อมผมเป็นสีดำแล้วก็การย้อมผมสีดำเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้คนเข้าใจผิดบางทีไปขอลูกสาวเขานะ
นี่นะ
โอ้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่เยอะหรอกเนี่ยผมยังดำอยู่เลยแต่ที่ไหนได้อัชราแล้วอายุเยอะแล้ว
อืม
นะครับมันก็เลยผิดหลักการศาสนา
ครับ
มันเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นกันได้นะครับและที่สำคัญคือนบีเป็นคนห้ามนะครับส่วนจะยังไงก็แล้วแต่มีจะมีเหตุผลอะไรถ้าไม่ใช่เหตุผลความจำเป็นทางการแพทย์นะครับเพื่อความอยู่รอดของตัวของของชีวิตเราเนี่ยนะครับพี่น้องอย่าไปเปลี่ยนสีผมปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ทำมันงอกงอกเยอะไม่เป็นไรหรอกครับ
อืม
นะงอกงอกไปจะงอกเยอะงอกน้อยจะงอกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับอยากให้พี่น้องรักษา เส้นผมตรงนี้นะครับมันงอกก็งอกไปเราก็รักษาให้มันสะอาดนะครับรักษาให้มันสะอาด นะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาตัมฟุชัยบ มันหลายอย่ารู้สึกอคติรู้สึกไม่ดีหรืออย่าไปถอนเส้นผมที่มันงอกนะใครงอกนี่เก็บรักษาเอาไว้
ครับ
คนสมัยก่อนเรียกสมงะก็คือเป็นเป็นของดีของเด่นที่เป็นพรนะครับเป็นความดี
อืม
นะครับแล้วก็มาแสดงถึงความอาวุโสแสดงถึงวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ของเราความน่าเคารพของเรา นะครับรอซูลบอกว่าฟะอินนะฮูนูรุลมุมินเยามัลกิยามะห์เพราะเส้นผมที่มันงอกแต่ละเส้นเนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงวันกิยามะห์อัลลอฮ์มันจะให้เป็นรัศมีส่องสว่าง นะเป็นบารมีกับเราเป็นรัศมีกับตัวเรางั้นถ้าเราถอนทิ้งก็คือเราเราดับรัศมีที่ศีรษะของเรา
ครับ อืม